สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเมนูของเราก็คือ น้ำตกหมูนะคะเพื่อนๆเราจะทำน้ำตกหมูค่ะวันนี้เนาะ เราจะใช้เนื้อหมูนะคะ สามก้อนนะคะ ประมาณ น่าจะครึ่งกิโลกรัมได้นะคะ ใส่ต้นหอมผักชีหัวหอมแดงนะคะแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะเพื่อนๆใส่ข้าวคั่วนะคะใส่พริกป่นค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาย่างหมูกันก่อนนะคะเพื่อนๆ เราก็จะซอยเนื้อหมูก่อนนะคะ ซอยเนื้อหมูเป็นชิ้นบางๆจะได้ย่างสุกง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหมัก กับชูรสนะคะเกลือนิดนึงค่ะ รสดีนิดนึงนะคะหมักให้เขา เข้าเนื้อหมูนะคะเครื่อง เพื่อให้หอมๆนะคะ เดี๋ยวไปหมักกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ชูรสหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปหมัก ตามด้วยรสดีค่ะ รสดีก็กะเอานะคะ ใส่เกลือค่ะเพื่อนๆใส่เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็ขยำนะคะขยำ ให้เขาเข้ากันนะคะ ขยำไว้สัก สิบนาทีนะคะ มีเวลาเยอะก็ไว้สักยี่สิบนาทีก็ได้นะคะ เพราะว่าจะจะได้เขาจะได้เข้าเครื่องเครื่องเขาจะได้เข้าไปในเนื้อหมูนะ จะได้หอมๆ เดี๋ยวเราพักพักเนื้อหมูไว้นะคะ ตั้งกระทะร้อนแล้วเราก็ย่างหมูนะคะ ย่างเนื้อหมูที่หมักนะคะหมักให้สิบนาทีนะคะ ใส่หมดไปเลยทีเดียวนะคะย่างทีเดียวเลย เบียดเบียดกันหน่อยนะคะ หมูจะได้ที่แล้วนะคะ แต่ตรงกลางก็จะสุกก่อน หอม เนื้อหมูก็ย่างเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาซอยนะคะ ซอยเป็นชิ้นบางๆนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปทำน้ำตกเอาไปยำนะคะเพื่อนๆร้อนนะคะต้องใช้ที่คีบ ซอยบางๆซอยบางๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวซอยหมูก่อนนะคะเพื่อนๆ ซอยเนื้อหมูเสร็จแล้วนะคะเพื่อน ซอยชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามายำกันเลยนะคะเพื่อนๆเราจะใช้หม้อนะคะ แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ใส่เครื่องปรุงกันเลย เราจะใส่ชูรสนะคะเพื่อนๆ หนึ่งช้อนชา พริกป่นนะคะ ใส่ดูก่อนนะคะว่าเผ็ดเยอะขนาดไหนเนาะ ใส่ข้าวคั่วนะคะ คนดูนะคะเดี๋ยวเราตั้งไฟก่อนนะคะ เราก็เอาเนื้อหมูมาตั้งไฟอีกทีนึงนะคะ คนให้เครื่องเครื่องปรุงนะคะเข้ากันเนาะ เติมน้ำอีกนะคะเติมน้ำ เล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เขาติดก้นหม้อนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ หัวหอมแดงนะคะเพื่อนๆ หอมแดงที่ซอยไว้นะคะ แล้วก็ บีบมะนาวลงไปค่ะ น้ำมะนาวนะคะ บีบตอนที่ปิดไฟแล้วนะคะ คนก่อน รสชาติเป็นไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาตินะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆใส่มะนาวแล้วนะคะ เราก็ ใส่ หอมผักชีเลยนะคะ หอมผักชีผักชีไปเรื่อยนะคะที่เราซอยไว้เนาะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าตาก็ได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ น้ำตกหมู แบบฉบับของเรานะคะ เสิร์ฟได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะน้ำตกหมูนะคะ หน้าตาก็ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ สีแดงจัดจ้านเผ็ดมากเลยค่ะ เพราะว่าเราชอบกินเผ็ดๆเนาะแม่ก็กินได้นะคะเพื่อนๆ สีแดงมาก รสแซ่บมากเลยนะคะ หอมเนื้อหมูย่างนะคะ ผักของเรานะคะผักข้างเคียงวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ มะเขือเปราะที่เราได้ซื้อไว้เมื่อวานเนาะ โหระพานะคะใบโหระพาแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเทียมนะคะ กระเทียมนี่กินกับแกล้มนะคะกินทุกวันทุกวันเนาะ ก็ดีนะคะกระเทียมเนาะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ